ในแต่ละประเทศมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกันกับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม หนึ่งในความเชื่อเหล่านั้นก็คือคนญี่ปุ่นเชื่อว่าในโลกของวิญญาณทุกอย่างจะสลับด้านไปหมด เช่นกิโมโนก็จะสวมสลับซ้ายขวา หรือรองเท้าก็จะสวมกลับข้าง นอกจากนี้ฝ่ามือและหลังมือก็จะหันสลับด้านไปจากคนปกติด้วย มีเรื่องเล่ามากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อดังกล่าว และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องมีอยู่ว่าคู่รักคู่หนึ่งขับรถขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขา กว่าจะกลับลงมาก็เป็นเวลาพลบค่ำ ระหว่างทางทั้งคู่เกิดทะเลาะมีปากเสียงรุนแรง จนฝ่ายชายโมโหและไล่แฟนสาวของเขาลงจากรถ หญิงสาวที่โมโหไม่แพ้กันรีบก้าวลงจากรถ โดยไม่สนใจว่าขณะนั้นเป็นเวลามืดค่ำ และรอบกายก็มีแต่ป่า แถมถนนก็เปลี่ยวไม่มีรถวิ่งเลยสักคัน หญิงสาวพยายามข่มความกลัวและภาวนาในใจว่าอีกเดี๋ยวเขาจะต้องกลับมารับ ฝ่ายแฟนหนุ่มตอนแรกยังคงโมโหจนลืมนึกถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับคู่รัก แต่เมื่อขับรถต่อไปจนใกล้จะถึงตีนเขา เขาก็เริ่มหายโกรธและคิดว่าตัวเองทำเกินกว่าเหตุ จึงรีบขับรถขึ้นไปรับเธอ เมื่อไปถึงใกล้กับบริเวณที่เธอลงจากรถ เขาก็โล่งใจที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ทันทีที่เขาจอดรถ เธอก็ขึ้นมานั่งตรงที่เดิม เขาสังเกตเห็นว่าเธอมีสีหน้าตึงเครียดและไม่ค่อยพูดค่อยจา แม้ว่าเขาจะชวนคุยสักเท่าไหร่ เธอก็เอาแต่นั่งนิ่ง แต่เขาก็คิดว่านั่นคงเป็นเพราะว่าเธอยังคงโกรธอยู่ ขับรถต่อไปอีกสักครู่ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ข้างทาง หญิงสาวจึงถามขึ้นว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมจอดรถรับเด็กคนนั้นไปด้วยกัน ฝ่ายชายอธิบายให้ฟังว่าที่ไม่จอดก็เพราะเขาคิดว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่คน เหมือนกับความเชื่อโบราณที่บอกไว้ว่าเมื่อคนเราตายไปทุกอย่างจะกลับด้านไปหมด และเขาสังเกตเห็นว่าเด็กผู้ชายคนเมื่อครู่ ยื่นมือออกมาโบกรถ แต่ฝ่ามือของเขากลับหงายขึ้นไปบนฟ้า เมื่อหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างชอบอกชอบใจ และเอ่ยชมแฟนของเธอว่าเก่งที่รู้เรื่องพวกนี้ พร้อมกันนั้นเธอก็ปรบมือไม่หยุด โดยที่เธอหันหลังมือเข้าหากัน ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเหนือธรรมชาติที่น่าสนใจอีกมากมาย หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และหากไม่อยากพลาดตอนต่อไป กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ